บนเส้นทางแห่งการศึกษาของเหล่าเยาวชน ผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จัดโครงการสงเคราะห์ทุนการศึกษาขึ้น เพื่อเป็นพลังช่วยแบ่งเบา เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จัดพิธีมอบทุนการศึกษา สงเคราะห์นักเรียนผู้ขาดแคลนทุนทรัพย์ ทั้งในเขตกรุงเทพมหานคร และอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทั้งหมด สาม ครั้ง รวม ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน โดยมีนักเรียนได้รับทุนการศึกษา ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จำนวน หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คน
คือการที่ให้ทุนเขาเนี่ยเขาก็จะได้มีกำลังต่อต่อยอดสิ่งที่เขาขาดแคลนอยู่นะคะ แล้วก็ถือว่าให้ได้จำนวนมากเลยนะ หนึ่งพัน กว่าทุนเนี่ยถือว่ามากเลยนะคะ แล้วทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทสำหรับเด็กๆเนี่ยได้เป็นค่าอาหารค่าหนังสือไปได้อีกหลายหลายวันทีเดียว
เพราะความหวังของเหล่าเยาวชนอยู่ที่การศึกษา
ดีใจมากเลยนะคะ ที่ทางมูลนิธิเนี่ยให้ความเมตตากับนักเรียนโรงเรียนเราอย่างมากเลยนะคะ ก็ไม่คิดว่าเด็กเราจะได้ทุนมากมายขนาดนี้นะคะ คิดว่าได้สักห้าทุนสิบทุน แต่นี่ได้มากเลย เพราะว่าก็ท่านก็ไปดูเองนะคะ เห็นว่านักเรียนเราเนี่ยยากจนจริง
คือว่าน้องได้ทุนนะคะ ได้ทุนคือถึงว่าไม่มากมายก็คือว่ามีอุ่นใจที่น้องมีการศึกษาที่ที่จะดีขึ้น มีเงินรองรับทุกเดือนเนี่ยค่ะ
วันที่ สิบ มกราคม ชาวฉือจี้เริ่มเดินเข้าสู่รั้วโรงเรียน เข้าพบผู้อำนวยการและคณะครูอาจารย์ รวม ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน เพื่อรวบรวมรายชื่อเด็กนักเรียน ซึ่งขาดแคลนทุนทรัพย์ จากนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง เจ็ด เมษายน อาสาสมัครกว่า สองร้อยห้าสิบ คน ต่างร่วมแรงร่วมใจ เดินเข้าสู่มุมมืดในชุมชน การศึกษาของเหล่าเยาวชน คือการสร้างความหวังแห่งชีวิต เพื่อขยายงานด้านการกุศล ลงลึกสู่โรงเรียนและชุมชน ค้นหาผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือในมุมมืด มูลนิธิพุทธฉือจี้ไต้หวันในประเทศไทย จึงจัดโครงการสงเคราะห์ทุนการศึกษาฉือจี้ สร้างต้นกล้าแห่งความหวังขึ้น
ทางโรงเรียนนะคะก็จะให้คุณครูประจำชั้นแต่ละท่านเนี่ยไปคัดเด็กที่ว่ามีความเดือดร้อนจริงๆให้คัดมาแล้วก็มาเข้าสู่คณะกรรมการและเราก็ให้เด็กพอคนไหนที่คณะคณะครูเนี่ยเห็นว่าสมควรที่จะได้ทุนเนี่ยโรงเรียนก็จะมาให้กรอกใบสมัครนะคะแล้วก็จะส่งรายชื่อทั้งหมดไปให้กับทางมูลนิธิเพื่อให้ทางมูลนิธิเนี่ยได้มาตรวจสอบคุณสมบัติของเด็กอีกครั้งหนึ่งค่ะ จากการสังเกตเด็กที่ได้ทุนนะคะเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเพราะบางคนเนี่ย จนมากๆ
อาสาสมัคร ดำเนินการเยี่ยมบ้าน ความรักอันยิ่งใหญ่ มิได้จำกัดแค่เพียงในกรุงเทพมหานคร แต่ยังรวมถึงอำเภอภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลังจากทำความเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ จึงค้นพบว่า ยังมีอีกหลายครอบครัวที่ต้องการความช่วยเหลือ ภายหลัง อาสาสมัครจึงให้การดูแลความเป็นอยู่ระยะยาว แก่นักเรียนโครงการสงเคราะห์ทุนการศึกษา รวม สี่สิบเก้า ครอบครัว
ขอขอบคุณมูลนิธิพุทธฉือจี้ที่มามอบทุนให้ผม ผมขอสัญญาว่าผมจะเป็นเด็กดีและตั้งใจเรียนหนังสือครับ
ร่วมสร้างทรัพยากรบุคคลที่มีค่า คลี่คลายปัญหาการเข้าถึงการศึกษา ดูแลห่วงใยเหล่าเยาวชนดุจดังบุตรหลานตน
ขอขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนนะคะที่ช่วยเอาทุนมาให้หนู หนูจะเอาไปซื้อกระเป๋าและชุดนักเรียนค่ะ
ช่วยได้มากเลยค่ะสำหรับคุณแม่เพราะว่าคุณแม่เป็นหัวหน้าครอบครัวคนเดียวค่ะอยู่คนเดียวลำบากเพราะว่าทำงานบ้านทุกอย่างเลี้ยงบุตรน้อยๆอีกสองคนละ
บนเส้นทางสานฝันการเรียนรู้นี้ จะมีชาวฉือจี้ ยืนหยัดอยู่เคียงข้าง ร่วมปลูกฝังแนวคิดสรรสร้างเพื่อสังคม และภาพเบื้องหลังของทุกทุนการศึกษา ล้วนมาจากอาสาสมัครที่ลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนด้วยตนเอง น้องทิพาพร หนึ่งในเยาวชนที่ได้รับทุนการศึกษาจากฉือจี้ เมื่ออาสาสมัครลงไปเยี่ยมบ้าน จึงพบกับสภาพที่อยู่อาศัยซึ่งทรุดเอียง ห้องน้ำที่ชำรุด ทั้งครอบครัวทำได้เพียงพึ่งพิงเพื่อนบ้าน เมื่อวันฝนตก พื้นที่ลาดเอียง ก็กลับเต็มไปด้วยน้ำที่เจิ่งนอง เหลือพื้นที่เพียงเล็กน้อยให้อาศัย อาสาสมัครฉือจี้ จึงใช้ใจรัก ร่วมสร้างบ้านหลังใหม่ เพราะลงไปเยี่ยมบ้านนักเรียนด้วยตนเอง ทำความเข้าใจสภาพความเป็นอยู่ของครอบครัวเด็ก จึงขยายเรื่องราวความรักอันยิ่งใหญ่
อยากจะขอบคุณแบบว่า น้ำใจอะฮะที่ที่มีคนให้ความช่วยเหลือ เหมือนญาติพี่น้อง
ก็ดีใจค่ะที่ได้บ้านใหม่ หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็ จะช่วยช่วยทางมูลนิธิให้ได้มากที่สุดค่ะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้บ้านหลังนี้อยู่กับน้าไปนานๆ
ขอให้อาม่ามาสุขภาพแข็งแรงนะ
เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงมากเลยอ่ะหลายเท่าเลยอ่ะ ก็ชีวิตก็เป็นอยู่ดี เราไม่ต้องนอนแบบระแวงแล้วว่าฝนตกน้ำท่วมยังไงกินไม่ได้นอนไม่หลับเมื่อก่อน แต่เดี๋ยวนี้รู้สึกดีมากเราก็มีกำลังใจทำงานขอขอบคุณนะ ขอบคุณและขอบใจ
เยาวชนที่กตัญญูรู้ภาคเพียร คือความหวังในอนาคตของสังคม คุณแม่ซาบซึ้งใจเพราะการดูแลดุจดังคนในครอบครัวเดียวกัน เมื่อมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น บุตรสาวก็สามารถตั้งใจเรียนได้อย่างไร้กังวล ฉือจี้ดูแลไม่เพียงแค่เงินสงเคราะห์ประจำทุกเดือน แต่ยังผลักดันให้เด็กๆใช้การลงมือทำเพื่อทดแทนคุณบุพการี ขณะเดียวกันความรักอันยิ่งใหญ่ ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงครอบครัวตน พวกเขา ยังได้ก้าวออกมา ร่วมเป็นจิตอาสาดูแลชุมชนของตนเอง นี่คือวงจรแห่งความดีและความรัก การดูแลที่ครอบคลุมในทุกด้าน ทำให้เด็กๆที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ไม่ต้องกังวลค่าใช้จ่ายทางการศึกษา สามารถตั้งใจศึกษาเล่าเรียนและทดแทนคุณพ่อแม่ได้อย่างเต็มที่
ก็รักเขาอะค่ะ อยากให้เขาแข็งแรง อยากให้ตั้งใจเรียนขยันขยันค่ะ
ผมจะตั้งใจเรียนหนังสือ ผมจะเป็นเด็กดีครับ
ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นักเรียนรวม หนึ่งพันสี่สิบเจ็ด คน จาก ยี่สิบเอ็ด โรงเรียน ได้รับทุนการศึกษา ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ในปีนี้ ฉือจี้ขยายความรักไปถึง สี่สิบสอง โรงเรียน ในอำเภอโพธารามราชบุรี พระนครศรีอยุธยา และกรุงเทพมหานคร สงเคราะห์ทุนการศึกษาแก่นักเรียน หนึ่งพันสามร้อยหกสิบหก คน โดยแบ่งออกเป็นระดับประถมศึกษา ทุนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท และระดับมัธยมศึกษา ทุนละ สองพัน บาท
เป็นโครงการที่ดีเพราะว่าเป็นการช่วยเหลือผู้ปกครอง แล้วก็เป็นการช่วยเหลือให้เด็กเนี่ยได้รับการศึกษาได้ดีขึ้น มีความสุขในการเรียนนะคะ เพราะเด็กจะมีความพร้อมมากขึ้น เพราะว่าฐานะทางบ้านไม่ค่อยมีไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะเอื้ออำนวยในการเรียนทีนี้พอมีเงินของมูลนิธิเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะทำให้เด็กเนี่ยสะดวกสบายขึ้นขึ้นนะคะ
นั้นเงินที่เป็นทุนการศึกษาเนี่ยก็ได้จากการที่เขาหยอดเงินบ้าง นะ แบ่งปันความรักให้กับคนอื่น กระปุกนี้ก็เหมือนกับเป็นกระปุกแห่งความรักที่เราจะแบ่งให้กับคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นได้นะคะ
การมอบทุนการศึกษาสำหรับมูลนิธิเป็นโครงการที่ดีมากค่ะ ที่สามารถช่วยเหลือเด็กคนหนึ่งซึ่งมี ฐานะยากจนลำบากนะคะ ที่จะไปเรียนต่อสูงๆได้ อย่างน้อยวันนี้เขาได้ทุนเขาก็ คงจะภาคภูมิใจนะคะ รวมทั้งครูด้วยค่ะ
ก็ซื้อชุดลูกเสือเขาว่าบอกเสื้อผ้าช่วงนี้ก็ไม่ได้ซื้อ ซื้อชุดลูกเสือให้ชุดหนึ่งแล้วเก็บไว้ไปโรงเรียนค่ะเก็บสตางค์ไว้ไปโรงเรียนแล้วก็เหลือมาบาทหรือสองบาทก็จะหยอดกระปุกไว้อะค่ะ
ไม่ถึงปีนะคะ ไม่ถึงปี แต่ก็ช่วยกันออมสี่คน คนละบาทสองบาททุกวัน ก็มีความรู้สึกดีใจอ่ะปลื้ม ที่ได้ช่วยอ่ะ ถึงจะเป็นเงินที่น้อยนิด แต่ก็น้ำใจอ่ะ
ท่านธรรมจารย์ หวังให้ทุกพื้นที่บนโลกใบนี้ ให้เมล็ดพันธุ์แห่งความหวัง ผลิออกเป็นต้นกล้าที่แข็งแกร่ง เติบใหญ่เป็นไม้ใหญ่ในอนาคต สามารถแผ่กิ่งก้านสาขา ให้ร่มเงาแก่ผู้ทุกข์ยากต่อไป